ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
เด็ดพี่บุกตม.ขอหลักฐานไปต่างประเทศบิ๊กป้อมเนี่ยแฉลาประชุม แปดสิบสี่ ครั้งจี้ลาออกจากสสดีครับอ่าเด็ดพี่ทำดีครับทำดีมากครับเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอันนี้เห็นด้วยครับแต่ก็อยากจะฝากบอกกับเด็ดพี่อีกเรื่องนึงนะครับในเมื่อเด็ดพี่ตามเรื่องนี้แล้วนะครับเรื่องที่นะครับบิ๊กป้อมเนี่ยนะครับมีการลาประชุม แปดสิบสี่ ครั้งเนี่ยช่วยตามด้วยนะครับว่าบิ๊กป้อมลาประชุมเนี่ยนะครับมีการเขียนใบลาหรือเปล่าถ้ามีการเขียนใบลานะครับคนที่ให้ลาใครเป็นคนเซ็นให้ลาเหตุผลในการให้ลาเพราะอะไรทำไมถึงให้ลาประชุมถึง แปดสิบสี่ ครั้งนะครับถ้าวันนี้นะครับบิ๊กป้อมนะครับไม่ได้เขียนใบลาอ่าอันนี้ผิดเต็มๆนะครับหรือบิ๊กป้อมเขียนใบลาแล้วคนนะครับเซ็นไม่อนุญาตให้ลาบิ๊กป้อมผิดเต็มๆแต่ถ้าเกิดบิ๊กป้อมนะครับเขียนใบลามีคนเซ็นอนุญาตให้ลาถูกต้องอันนี้ผมถือว่าบิ๊กป้อมไม่ผิดแต่คนที่ต้องไปตรวจสอบก็คือคนที่อนุญาตให้ลาทำไมถึงอนุญาตให้บิ๊กป้อมลาขนาดนี้ ถูกต้องหรือเปล่าครับผมพูดด้วยเหตุผลนะครับผมพูดด้วยความจริงเพราะฉะนั้นวันนี้จะตรวจสอบก็ต้องตรวจสอบของสาเหตุทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเพราะถ้าวันนี้อย่างที่ผมบอกบิ๊กป้อมไม่ได้ลาบิ๊กป้อมผิดนะครับบิ๊กป้อมส่งใบลาแล้วนะครับคนที่อนุมัติให้ลาไม่ให้ลาแต่บิ๊กป้อมก็ยังลาอันนี้ก็บิ๊กป้อมผิดแต่ถ้าบิ๊กป้อมนะครับส่งใบลาทั้งหมดแล้วคนอนุญาตให้ลานะครับคำถามคือทำไมอนุญาตให้ลา เหตุผลอะไรความผิดอยู่ที่ใครกันแน่ครับฝากเอาไว้ครับเด็ดพี่ เด็ดพี่บุกตม.ขอเอกสารหลักฐานการเดินทางไปต่างประเทศบิ๊กป้อมเผยลาประชุมเนี่ยแปดสิบสี่ครั้งจากเก้าสิบห้าครั้งจี้ลาออกจากสสยันไม่ได้ดิสเครดิตเมื่อวันที่สามสิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดที่สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตโฆษกของพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าตนเดินทางมาใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบเอ็ดวงเล็บสองเสนอเรื่องร้องเรื่องราวร้องทุกข์ต่อหน่วยงานของรัฐและขอการปฏิบัติและขอปฏิบัติหน้าที่ปวงชนชาวไทยตามมาตราห้าสิบวงเล็บสิบรวมถึงขอใช้สิทธิตามพรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการพศสองห้าสี่ศูนย์เพื่อขอข้อมูลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ขาดประชุมสภาผู้แทนราษฎรนายพร้อมพงษ์ได้กล่าวว่าน่าจะใช้การลาเป็นฉากบังหน้าโดยแจ้งลาว่าเดินทางไปต่างประเทศในช่วงเดือนมีนาคมรวมสามวันเดือนมิถุนายนสามวันเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาอีกเดือนละสองวันรวมเป็นทั้งหมดแปดวันโดยขอทราบว่ามีมีการเดินทางไปจริงหรือไม่และหากเดินทางไปต่างประเทศจริงเดินทางอย่างไรสายการบินอะไรค่าใช้จ่ายเป็นไปตามระเบียบทางราชการหรือไม่ จากการตรวจสอบวันลามาขาดของพลเอกประวิตรซึ่งได้ข้อมูลมาจากสำนักงานเลขาธิการสภาตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมสองห้าหกจนถึงปัจจุบันพบว่าพลเอกประวิตรลาประชุมโดยอ้างเหตุผลว่าลาป่วยและลากิจถึงแปดสิบสี่ครั้งจากวันประชุมทั้งหมดเก้าสิบห้าครั้ง และในวันประชุมสภาล่าสุดก็ยังไม่พบว่าพลเอกประวิตรเข้าทำหน้าที่สสเข้าร่วมประชุมสภาแต่อย่างใดซึ่งพฤติกรรมของพลเอกประวิตรส่อให้เห็นว่าน่าจะไม่สนใจกระแสสังคมและเหมือนน่าจะท้าทายประชาชนเจ้าของภาษีจึงจำเป็นจะต้องตรวจสอบต่อ ตนได้ข้อมูลจากผู้ร้องเรียนเป็นพลเมืองดีว่านะครับการเดินทางน่าจะไม่ชอบด้วยกฎหมายของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ก็เลยต้องไปทำการตรวจสอบว่าเดินทางอย่างไรมีใครที่น่าจะร่วมสนับสนุนในการกระทำความผิดหรือไม่ หรือเป็นตัวการร่วมและจากข้อมูลที่ได้รับร้องมาว่าการเดินทางไปต่างประเทศของพลเอกประวิตรมีการลาประชุมสภาน่าจะเป็นกิจการและพฤติกรรมที่ไม่ใช่เป็นประโยชน์ของสาธารณะและเป็นประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนแต่ผลประโยชน์ส่วนตนซะมากกว่าผมขอยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองไม่ใช่เรื่องการการดิสเครดิตหรือหวังผลทางการเมืองเหมือนที่นะฝ่ายพลเอกประวิตรออกมากล่าวหาผมแต่เป็นการตรวจสอบเพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนจนฝ่าพลเอกประวิตรจะแสดงความรับผิดชอบโดยการเข้าประชุมสภาหรือลาออกจากสสบัญชีรายชื่อไม่เช่นนั้นผมจะเดินหน้าตรวจสอบนายพร้อมพงษ์กล่าวดีครับคุณพร้อมพงษ์แต่ก็อย่างที่บอกนะครับช่วยตรวจสอบคนที่อนุญาตให้พลเอกประวิตรลาเซ็นอนุญาตให้ลาคือใครทำไมถึงเซ็นนะครับ ทำไมไม่ได้ฉุกคิด เพราะถ้าเซ็นเท่ากับพลเอกประวิตรไม่มีความผิดเพราะคุณเซ็นอนุญาตให้ลาเองใช่หรือไม่ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ